นี่ครับ โอ
อ๋อ
้ ย
นี่เลยนี่ครับพี่
นี่แหละอยากเก็บแบบนี้ละเบ้า
เนาะ
แม่น
นี่แบบนี้จักหมูหนึ่งโอ้เต็มตาได้เปล่านี่
แม่นครับผม ของงามครับผม
นี่ครับผม
แกงกระแสน้ำบาเนาะ
เมนน้ำแดง
ดอกพุดพุดนี่ครับเห็นน้ำอ่อนครับเป็นกอเป็นเหงาเลยน้ำบาเนาะ
เห็นครับผมครับ
งามเลยครับผม
งามเลย
โอ้ยครับผมเห็ดกอแดงงามครับ
เห็นครับผมนั่นครับ
แดงต้องเลยนะบาเนาะ
เมนเวลาแกงนี่เนาะบ่าวเนาะ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเอื้อยอ้ายพ่อใหญ่แม่ใหญ่ปู่ทุกคนครับวันนี้ก็มาพอกับสองบ่าวคือเก่าครับบ่าวต้นครับ
บ่าวพุ่มครับผม
วันนี้เราสิพาไปเราเก็บเห็ดคือเก่าครับพี่น้อง
แม่นครับหมายได้บ้ามื้อนี้
มันนี้ขึ้นทางหนองแปกคือเก่าครับ
อุ้ยสามมือซ้อนเลยบ้ามื้อนี้
แม่นครับผม
เฮ็ดหยังบ้า
ผมพาจะเบิ่งหนองแปกครับเห็ดก้อนใหญ่ก่อนครับพี่น้อง
แม่นครับผม
มาตบท้ายด้วยคำเต็นครับพี่น้องครับ
แม่นครับเลาะไปเรื่อยๆนะบ้าเนาะ
แม่นครับผม
หาเห็ดหลากหลายร่วมทั่วไปแล้วครับผม
ครับ
ไปครับไปตามไปลุ้นไปเชียบสองบ่าวครับวันนี้ว่าสิหมานมาเนาะครับเนาะ
ครับผมไปเลยครับ
ไปเลยครับผมอุ้มแรกแหกหมานของเฮาครับผม
นี่ครับ
เป็นเห็ดนั่นแหละเนาะมาเนาะ
แม่นครับดอกตุ้มๆเนาะบ่าวเนาะ
แม่นแกงเสียบๆเนาะมาเนาะ
แม่นครับผมนั่นครับ
ครับนะมีอีกดอกนึงครับ งามๆงามเนาะ
งามๆเลยครับ
จุ่มเห็ดกอแดงครับผม
ปาด
เหลืออยู่จุ่มเดียวนี่ละเบ้า
เหลือตาเพื่อนเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
ครับผม
ตัดขาเห็ดไว้ครับเนี่ย
ใส่เบ้า
พูด
อ๋อโอ้นั่นบอกปาด
ครับเห็ดกอเขียวครับงามๆครับผม
นี่ครับผม
งามๆเนาะบ้าเนาะ
งามๆเลยครับ
นี่ครับ
นี่
ดอกบานๆครับผม
นี่ นะครับ
เขียวอารามเลยนะบ้านโอ้ย
นี่ดอกนึงไปใส่ ห้ามพุ่มหนีเห็ดวันนี้นี่ครับ
ไม่เห็นนี่หรอเบ้า จุ่มหน่อยนึงครับผม
นี่ครับผมนั่น
ครับนะ
พี่ดอกนึงเบ้า
เป็นก่อเป็นเหงาเลยนะบ้านเนาะ
แม่นครับผม
งามๆเลยครับผมนะ นี่บ่บ้า
เปิดแล้วครับ
เห็ดตัวน้อยครับมันมีสองดอกงามๆนะบ้านเนาะ
ครับผม
นะครับดอกที่สองครับผม ตะปุตะปินะบ้านเนาะนะ
แม่นครับผมแม่น
นี่ครับเห็ดอะไรครับผม
นี่ครับอีกสี่ดอกบ้างๆ
ดอกน้อยเดี๋ยวละบ้า
นี่แหละกินแซ่บครับ
แม่นครับตะปุตะปินะบ้านเนาะ
แม่นตะปุตะปิ
ดอกงามๆเลยครับ
ว่าไม่ตะหักแต่เบ้า
แต่ตาหางตัวละเบ้า
ตะปุตะปิก็จะพี่น้องเลย
แม่นครับ อีกยุ่มนึงครับผม
เนี่ยครับโฮมนี่ก็มีอยู่สี่ดอกเบ้า
แม่นครับช่วงนี้ไม่ได้เห็นดอกน้ำมาเนาะ
แม่นผม
บ่หมานเห็นละโงกได้ครับช่วงนี้
เห็นของผมว่าเป็นดอกเบ้า
เป็นดอกนะ <laughs> บ่ได้ขึ้นภูน้ำเขาเทื่อน้ำมาเนาะ
แม่นครับผม
ครับผมนะ
โอ้ย
ขาเงาแทน
เบา ขาเงาอยู่ครับครับ
ยุ่มที่สามครับผม
ครับ
แกงแสบน้ำมาเนาะ
แม่นครับผม นี่ครับมีแต่ดอกหน่อยๆนะบ้าเนาะ
แม่นครับมีแต่ของแสบน้ำมาเนาะ
นี่นะครับ นี่กินแซ่บยำกรุบกรุบกรุบไปได้เบ้านี่
แม่นครับผม
นั่นครับ
แต่ดอกบานนี่บ่เหลือน้ำมาเนาะ
ดอกบานนี่บ่ท่านเก่าแล้วครับพี่น้อง
แม่นครับผม แนมยากเนาะ
แม่นครับผม นั่นครับ
เบิดแล้วบ่เบา
เบิดแล้วครับ
มื้อนี้ไม่ได้เห็นหน้าแหลนะบ่เนาะ
แม่นครับผมนั่นครับ
เห็ดอื่นบ่มีเลยครับผม อีกสองดอกครับผม
นี่ดอกงามๆได้เบา
แม่นครับ
ด
งามเลยเนาะ
งามเลยครับ
แกงก็แซ่บเฮ็ดหยังก็แซ่บผัดก็ได้เนาะบ่าวเนาะ
นั่นครับผม แม่นผัดกะเพราเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผมนี่ครับเห็ดนางอ่อนครับเป็นกอเป็นเหงาเลยเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผมนะครับ
งามเลยครับผม
งามเลย้
โอ ย
ที่ละครับ
แกงก็แซ่บเนาะบ่าวเนาะ
แม่นมาขึ้นบ่าวพุ่มกับแกงเนาะ
แม่นครับ
นะครับนะ
ค่อยๆเก็บเด้อบ่าว
จะได้บ่ละบ่าว
ได้อยู่ครับนี่สามดอกงามครับ
นี่กิ่มเลยบ่าว
แม่นครับ
ครับผม
นี่ครับอีกดอกนึงครับ งามเลยนะครับเนาะ
ครับงามๆเลยครับผม
นี่ครับอีกดอกนึงครับ
บ่าวมักเพราะมันแข็งๆนะบ่าวเวลาล้าง
แม่นครับครับผมเห็ดกอแดงงามครับ
แม่นครับผมนั่นครับ
แดงอ่องต้องเลยนะบ่าวเนาะ
แม่นเวลาแกงเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
นั่นครับ
สีแดงอ่องต้องขนาดครับ
ทางพี่ก็มีบ่าว
ว่าสิเบิดแล้วเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
แต่ยังเหลือไว้ให้เก็บอยู่ครับผม
แม่นนึกว่าสิบ่ทันเพิ่นเนาะ
แม่นครับนี่ครับอีกดอกนึงจุ่มนึงครับ
<laughs> โอ้ยสีงามแต่บ่าว
อุ้ยแดงแป๊ดขนาด
ที่เราครับ แดงแป๊ดขนาดครับผมนั่น
<laughs> งามงามครับดอกงามครับผม
<laughs> นี่ครับผม้นี่ครับ
อุ ย แกงกระแสบน้ำบางเนาะ
แม่น้ำแดง
ยำพุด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 ก็ดีขนาดครับ
แม่นครับผม
หวานกับหวานครับเป็นยาพร้อมนะมาเนาะ
แม่นเบาๆแม่นแม่นครับ
แม่นบำรุงเลือดครับ
แม่นน้ำมันสีแดงเนาะ
ครับนะ
นี่ดอกหนึ่งเบา
เฮ็ดยังบ้าง
เป็นหน้าแหล่ครับดอก
ครับงามเลยครับนะ
นะครับ
สองดอกครับผม
นะครับ
โอ้ย
งามเลย
แม่นครับคนยางเหยียบยางเตะไปครับผม
แม่นครับผม
นะ
นะครับ
ดอกหน่อยตะปุตะปิครับผมนี่ครับอีกตัวนึงครับผม งามเลยนะมาเนาะ
งามเลยบ่าว
เบิดคำสิบอกนอกจากคำว่างามเนาะมาเนาะ
แม่นครับผม
ครับเห็ดกอเขียวครับงามอีกดอกนึงครับ ดอกนี้งามเนาะ
โอ้ขาเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับเป็นกอเป็นเงาเลยครับผม
ครับผม
นี่ได้ดอกงามเนาะมาเนาะ
แม่นครับผม
ครับ
พี่บ่าว
แกงกระแสบเฮ็ดหยังกระแสบเบิดทุกอย่างครับเห็ดนาแลนี่ครับ
แม่นนี่เป็นเห็ดร่วมเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับดีครับโอ
ป๊าด
้ย
น้องเลย นะครับพี่
นี่ล่ะจะเก็บแบบนี้ละเบ้า
เนาะ
แม่น
มีแบบนี้จักหมูหนึ่งโอ้เต็มตาได้บ่าวนี่
แม่นครับผม งามเลยครับแต่ว่ามันคือสีซ้ำเนาะเบา
มันเป็นสีนี่เองบ่าว
มันเป็นบ่
โอ้ยเห็ด มึงเอียงล่ะ
หมา
โอ้ยตกใจเบิด
โอ้ยมันตกใจยังหายก็ว่าเสือโอ้ย เจ้าก็ได้ งามแน่เนาะ
ครับผม
ตะปุตะปิขนาดแต่พ่อหมูซ้ำนี่เต็มเลยเว้ยเปล่า
แมนพออีกสักสองสามหมูเนาะ
แม่นครับนี่สองดอกครับผม
ครับผมนั่น
บ่าวขอเก็บตาจังหน่อยเด้อครับผม
แมนครับ
เดี๋ยวพี่น้องเนี่ยบ่ทันนะครับ
ครับผม
นี่ครับมาตุ่มใหญ่เถอะครับบ่าว เจ้าก็ได้
นี่ละบ่าวแกงแซ่บ
ซ้ำนี่เจ้าก็เห็นเนาะบ่าวเนาะ
ดอกละค่ำไปเลยครับ
เห็นใจเข้มๆหรอ
แมนครับผม
อีกดอกนึงครับผม
ครับ
เห็ดกอเขียวครับอุ้มนี่ครับ
ครับผม
หลายดอกนะบ่าวเนาะ
แมนครับพี่บ่าว
จักดอกบ่าวนี่ครับ
นี่สามดอกครับ
ได้ครับ
สามสี่ดอกนะ
มาเก็บกับบ่าวครับผม
ครับผม
เห็ดกอเขียวรสชาติจังไหนบ่าว
อันนี้รสชาติก็คล้ายๆเห็ดเขาไข่ครับ แต่บ่หอมคือเห็ดเขาไข่ได้เปล่า
แม่นครับ แม่นครับผม
เห็นบ่
เห็นไหมครับ
อีกตูมหนึ่งครับ
เปิดแฟลชเด้อครับมันมืดครับผม
<laughs> แมนเขามาในอุ้มนี่มืดเนาะมาเนาะ
แม่นครับผมค่อยๆเก็บเอาเด้อเบา
ครับผม
นี่สี่ดอกบ่ครับ
แมนครับ
อีกสองจุ่มงามๆเลยครับผม
นี่ครับผม
เขียวก็เบาต้นเนาะ
เว้ยบอร์เดอร์ <laughs> มาต้นออกสีออร่า
โอล่า อีกสามดอกครับผมเลี้ยงกับฟาดเลยนะบ่เนาะ
แมนครับผม
งามๆครับคนก็หลายครับมื้อนี้
แมน
นี่ครับดอกที่สามครับนะ
ขาไม่เบา
เมียนครับ ตามขาบ้าพุ่มนะ
บุยว่าไป
อีกดอกนึงครับผม
ครับ
ขาเป็นขาดอกเป็นดอกเนาะบ้าเนาะ
แมนครับผม
หมองนี้เป็นอุ้มคือเก่าครับผม
แมนครับผม
หมองละดอกสองดอกเนาะบ้าเนาะออกใหญ่กันไปครับผม
เห็ดผึ้งดอนคืองามไปบ้าง
แมนครับ ดอกที่สองครับ อุ้ยเขียวขนาดเนาะบ้าเนาะ
ครับผม แมนสีเขียวแห้ง
แต่ก่อนก็เจ้าเอิญเห็นหน้าเขียวงามเนาะ
แมนครับผม
นี่ครับดอกที่สาม
นี่ครับ ดอกนี้ดอกมันเยอะไปไหนเนาะเบ้า
นี่ครับ
ว่านั่นดอกตูมเบ้า
ไหนบ้าง
นั่นต้นนาต้นนา
เอาดอกสูงกันเนาะ
นี่ครับผมนี่
เดี๋ยวด้วยครับผม
เห็นปะ
นี่ครับดอกที่สูงครับผมนะ
ครับผม
นี่ครับอีก3-4ดอกประมาณครับผม
นี่ครับ ขาเห็ดครับผม
นี่ครับดอกที่สองครับผม ดอกบัวระเบ้าดอกนี้ครับ
โอ้ได้อยู่นั่นครับผม
อีกสองดอกครับผม แต่ปลาดอกมันนี้ไปไหนเนาะเนาะ
แม่นครับ
นี่ดอกที่สองครับ อุ้มนี่จะมาสร้างหลายเนาะมาเนาะ
แม่นครับผม พี่บ้าพี่
ที่สามครับผม
นั่นครับ
งามเลยครับเนาะ
แม่นครับผม
ต่อจากหมองนั้นครับกลับมาหมองที่ครับผม
ครับ อีก 2-3 ดอกเนาะครับ
แม่นครับสามดอกเนาะครับ งามๆเลยครับเนาะ
นี่ครับ แม่น
นี่ครับดอกที่สามครับ
มันครับ
ใหญ่มาหอดผีเลยครับผม
แม่นครับผม มันครับ
ใหญ่เสร็จมาอุ้มใหญ่แต่เบา
อุ้มใหญ่นี่ครับ
นี่ครับ
นี่เบ้า
เก็บรัวเลยเบา
เก็บรัวๆเลย ครับ
งามเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
นี่ครับอีกดอกนึงครับ
ครับผม
เก็บสนุกสนานขนาดครับ
แมน
นี่เจ๊เจียวไอ้ต่อยครับผม
อุ้มเดียวได้เบาเนาะ
แม่นครับอีกดอกนึงครับผม เป็นเวิ้งเนาะมาเนาะ
แมนครับผม
หมอนี่อีกสองดอกครับงามเลยครับผม
ครับ
นี่สามดอกตัวละเบา
แมน
ดอกที่สองครับผม
ครับ
สวยงามมากครับดอกที่สามครับผม ดอกนี้สวยงามเหมือนเก่าเนาะมาเนาะ
แมนครับผม
เห็ดลังแหลครับผม
ครับ
หมองว่าดอกสองดอกเนาะมาเนาะ
แมนครับผม
ดอกที่สองครับใหญ่ออกมาหอดปีครับผม
แมนครับผม
หมองนี้อีกสามดอกครับผม
ครับโอ้ย
กำลังตุ่มๆเนาะมาเนาะ
แมนนี่แหละกินแซ่บบ้า
แม่นครับผม โอ้ยเก่งละอ่อนสวยๆเนาะมาเนาะ
แมนเห็นบ่นี่
นี่เห็นไหมครับดอกที่สามครับนะ เหลือตาเขาเนาะมาเนาะ
แมนครับผมก็ดอกสองดอกนะบ้าเนาะ
ครับ ดอกใหญ่ครับแต่ว่าหมองว่าดอกสองดอกเนาะมาเนาะ
แมนครับผม
ปกติดอกเป็นแพร่เลยครับผม
แมน
นี่ตัวครับมันจังสมว่าเห็ดเป็นแพร่ครับผม
แมนครับผม
มาครับมาเก็บสองเบ้าครับ พี่
เป็นหมูเลย
พี่เบ้า
เดี๋ยว
งามเนาะครับเนาะ
แมนครับผม
เห็ดนาแลทั้งนั้นเลยครับผม
แม่น
แต่ว่าหมู่บ้านคนหลายเนาะ
แม่นหมู่บ้านคือว่าเอาบุญมาพุ่ม
แม่นครับ แต่ว่ามันคนอยากทางนี้
แม่นครับ
เนาะ
บ่แม่นเขาขึ้นภูบ่บ่
แม่นครับผมนะครับ ใส่อีกว่า
พี่ท่านปิดมา
พี่อ้อมขาอ้อมเอวอยู่ครับผม นี่ อีกสองดอกมันเบา
นี่อีกดอกเดียวบ่
นี่ครับ
เห็นบ่
นี่ครับผมนะ
หมู่บ้านแกงกินแซ่บแซ่บครับ
แม่นครับอย่าเสียพฤติตา
โอ้ยกำลังสิเว้าอยู่
อีกสองดอกครับผม
นี่ครับ
โอ้ดอกสองดอกเนาะมาเนาะ
แม่นครับผม
ครับเห็ดนางอ่อนครับผมสองดอกงามเลยเนาะมาเนาะ
แม่นครับผม
ขาอ่อนเลยเสียอยู่ขามารับนี่
แม่นอยู่บ่
แม่นครับอีกยุ่มนึงครับผม
ครับ
บักหลายดอกเนาะมาเนาะ
แม่นครับ
ดูนะ
ครับ
ที่ว่าดอกตูมเอาดอกตูมก่อน
โอ้ยคนละเครื่องตัวเบา
แม่นครับผ่านเครื่องเนาะ
โอ้ยเป็นกีกันอยู่เนาะ
เป็นปอกเป็นดอกเลยเนาะมาเนาะ
แม่นครับผม ครับ
นี่ครับอีกสองดอกครับผม
ดอก
คนบ่หลายก็พอได้เก็บอยู่เนาะมาเนาะ
แม่นครับผมเอาของคนหลายบ่ได้เก็บบ่บ้าง
แม่นได้เก็บอยู่
แต่ว่าหันเก็บหน่อยเนาะ
แม่นครับนี่ครับดอกตุ้มๆอีกยุ่มนึงครับผม
นี่ครับตอนนี้เอาไว้ซะ
แม่นครับ
หน่อยผลเนาะเบาเนาะ
แม่นครับตูมที่สองครับ
ครับ
ลาหม้อผิดเลยครับผม
แม่น
งามเลยนะมาเนาะ
แม่นครับผมพี่ครับ
ครับ
แกงแซ่บๆได้หยำกรุบกรุบ
มันบ่หยำกรุบกรุบหรือเปล่า
เป็นหยัง
มันอ่อนเนื้อเปล่า
แม่นนั่นครับ
อันนั้นเห็ดกอเด้อหยำกรุบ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 
แม่นอยู่ครับแม่น
อีกสามดอกครับผมนี่ตัวเขาจังว่าเห็ด
แม่นบ่บ่าว
แม่นครับ
เขาเก็บมามันซาเป็นหยัง
เป็นเห็ดที่เก่า แต่ว่าคนบ่หลาย
แม่นครับผม
เห็ดก้อนน้อยครับโอ้ยสีซ้ำขนาดนั้นมาเนาะ
แม่นครับ
อีกสองดอกครับ
เห็ดนางอ่อนเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผมแต่ว่าดอกไม่ใหญ่ไปไหนเนาะมาเนาะ
แม่นนี่นะงามครับ
ตามด้วยเห็ดหน้าแลครับผม
แม่นครับผม
กับเห็ดนางอ่อนเนาะมาเนาะ
แม่นมีแต่ดอกงามๆเลยบ่าว
แม่นครับผมแต่ว่าดอกไม่ใหญ่ไปไหนเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
นี่ครับอีกดอกนึงครับนี่เป็นยังดอกใหญ่ครับ
ใช่
มองว่าเก็บเมื่อกี้นะครับ
คำบอกนึกว่าดอกนี่
ม้อย
ดอก
ตัวนี้ดอกน้อยๆนี่
แม่น
อีกสามดอกครับผมเห็ดหน้าแลครับ
แม่นครับผม
ดอกที่สองครับงามเลยนะมาเนาะ
สีงามนะบ่าวเนาะ
แม่นครับสีเหลืองซ้ำๆปื้อๆครับ
แม่นคือผักปังนี่บ่าว
แม่นผักปังแนวไหนเนาะ
โอ้ยอาบ่าวก็จะอธิบายบ่ถูกคือกันเด้อ
แม่นบ่เบานั่นครับดอกตูมให้เบา
แม่น นี่ครับ
เห็ดสมครับดอกงามๆอีกดอกนึงครับผม
เห็ดนางอ่อนเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผมนี่ครับสี่ดอกห้าดอกครับผม
อุ้ยมาหลายเถอะบ่าว เห็ดอีหยังนี่บ่าว
เห็ดนางอ่อนครับ
แม่นครับผม
งามๆเลยนะมาเนาะแกงกระแสบหวานอร่อยเด้อ
หวานอร่อย
หวานอร่อย
คืออยู่
เห็ดผึ้งขาลายครับ เฮากะพ้อดอกแรกแหกหมานเฮาครับผม
แม่นครับผม ดอกแรกของเฮาเลย
ครับ เห็ดกอใหญ่ครับผม พ้อแล้วครับผม
เป็นต้นตูมนะบ่าวเนาะ
แม่นครับ งามๆเลยครับผม
นะครับ
น่าจะเป็นดอกบานนะบ่าวเนาะ
แม่น อุ้ย ดอกบานเต็มตาเลยนะบ่าว
แม่นครับผม
นั่นครับ
อีกสองจุ่มครับผม
ครับผม
แกงกะแซ่บนะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
น้ำแดงต้องครับผม
น้ำแดงออกต้อง
นี่ครับ ดอกที่สองครับ
บ่แม่นพี่บ่าว
นี่นั่นนะครับ
แม่นบ่
ไผเหยียบปุ๊
เพิ่นเหยียบไว้ครับ
แม่นครับ เห็ดกอน้อยครับ อีกดอกหนึ่งครับผม
ครับผม
เห็ดนั่นแหละครับ มาดอกใหญ่แท้ๆเนาะครับผม
ดอกซ้ำนี่ละบ่าว
แม่นครับ
ครับ
หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอกนะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม นะ
กอน้อยครับผม
ครับผม
เป็นหยังที่มีหม่องละดอกสองดอกประมาณเนาะ
แม่นครับ
อีกสามสี่จุ่มห้าจุ่มครับผม
ก็คือหน้าปลาซิวแต่เนาะ พี่น้องเอ้ย
ก็มันหลายเนาะบ่าวเนาะ
แม่นอยู่บ่บ่าว
นี่ครับ อีกจุ่มหนึ่งครับ นะ
ครับ อีกบ่าวเห็นบ่
ครับ เห็นครับ นะ งามเลยเนาะบ่าวเนาะ
ครับ
นะ ยังเป็นดอกงามๆครับผม
แม่น
นี่ครับ ยังมาพ้อเห็ดผึ้งไข่อีกดอกหนึ่งครับผม
แม่นครับผม ป๊าด
อยากห่างแน่หน่อยเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
นี่ครับ สิเป็นแอ่งน้ำกลางป่าครับผม เอาไว้กิน เอาไว้ล้างมือครับผม เวลากินข้าวครับ นี่น้ำก็ไหลนำพะลานหินครับ งาม แม่นครับ งามครับ นี่ อ้าว ก่อนสองบ่าวสิกลับบ้าน เอาเห็ดมาให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะสองบ่าวเนาะ
นี่ครับ ผลงานทางมื้อนี้ครับพี่น้อง
ครับผม มีเห็ดหยังแหน่บ่าว
สมปีเห็ดครับ เห็ดนาแลครับ เห็ดนางอ่อนครับ แล้วก็เห็ดกอน้อย เห็ดกอใหญ่ครับ
แม่นครับ
เห็ดเผิ้งได้อยู่สองดอกครับพี่น้อง
เห็ดเผิ้งหยังแหน่บ่าว
เห็ดเผิ้งไข่ครับ ก็เห็ดเผิ้งขาลายครับ <laughs> อย่างละดอก
แม่นครับ มีแต่เห็ดดอกเห็ดรวมเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
มื้อนี้ก็มาหมายเก่าครับผม หมายใดบ่าวมื้อนี้
ขึ้นทางบ้านหนองแปกครับ ไปจบด้วยที่คำเต็นครับพี่น้อง
แม่นครับผม
ครับผม
เอาให้บ่าวฝากอิหยังก่อน สองบ่าวเฮาสิกลับบ้านเร็ว
ครับผม บ่าวก็บ่มีหยังหลายนะครับ นอกจากคำว่าขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ ทั้ง FC เก่า FC ใหม่ครับ ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เข้ามาเป็นกำลังใจให้สองบ่าวเนาะครับ
แม่นครับ
นะครับ คันบ่มีพี่น้องคือสิบ่มีสองบ่าวในมื้อนี้ครับ
แม่นครับผม
แล้วครับ มื้อนี้ก็ถึงเวลาอันฤกษ์งามยามดีแล้วครับ ที่บ่าวสองคนสิกลับบ้านแล้วครับ
ครับผม
ครับผม ฮักน้อยๆก็ฮักนานๆเด้อครับพี่น้องครับ
แม่นครับผม
ครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องร่ำๆรวยๆเด้อครับ อย่าเจ็บอย่าไข้ สมหวังสิ่งใดก็ขอสมปรารถนาเด้อครับพี่น้องครับ
มีความสุขตลอดทุกวันทุกปีทุกเดือน ทุกตลอดชีวิตครับ
ครับ ครับผม
ครับผม
ครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าวต้นก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ
บ่าวภูมิก็สวัสดีครับผม
ไปครับผม
ไปครับ กลับเฮือนกลับซานครับ